บรรยากาศตลาดท่าด่านลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องเข้ามารอเบิ่งสินค้าทางลานดอกจานเขมราฐบ่ได้มาหลายวันแล้วครับพอดีมากับแม่เฒ่าครับ มาหารอเบิ่งของกินมาหาเบิ่งแนวขายนำกัน
สิบบาท พิเศษมันต้องสองร้อยที่แหละ
มีหยังแหน่บ่ทางนี้จิโปมใหญ่
อีแม่เราเอาไปพัน
ป๊าดมันตัวใหญ่แล้วตัวนี้
เอาเนาะเราว่าพิเศษของเจ้าว่าพิเศษเด้ นั่นต้องฟังนะที่เนาะ
ร้อยเท่าใดครับแม่เดี๋ยวนะร้อยตัวตัวร้อยสามสิบบาทร้อยตัวตัวร้อยสามสิบบาทครับตลาดลานดอกจานมื้อนี้แม่งจิโปมจิรอฟังลาวเพิ่นเอิ้นจิรอฟังไทยเอิ้นจิโปมหาเราเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่มื้อนี้ไปเดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศนำกันทางนี้เป็นเห็ดเพาะ
พี่ทั้งพี่เดี๋ยวบ่แม่นทั้งคุณเอาทั้งคุณน่ะมีแต่มันสิรู้
ตัวนี้เห็ดเพาะฝ่ายบ่เห็ดฝ่ายบ่เอื้อยตัวนี้
เท่านั้นโลเจ็ดสิบจ้ะ
โลละเจ็ดสิบบาท
เงินเจ้านะอีนี่เศร้าบาทเด้อแม่
โลละเจ็ดสิบบาทครับตอนนี้ราคาเห็ดอยู่ประมาณเนี้ยเป็นเห็ดฝ่ายเด้อครับป๊าดทางนี้เห็ดเห็ดไข่ไหมท่งเท่าไหร่ครับแม่ค้าร้อยห้าสิบเห็ดไข่ร้อยห้าสิบบาทอืม <laughs> พุ่นนะในตาก็แม่นเบิดเด้อครับพูนพูนขอเบิ่งนำแหน่เด้อครับมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อครับพูนนะเพิ่นเฮ็ดเป็นธงเป็นธงไว้นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นธงแบบนี้นะร้อยห้าสิบเดี๋ยวรอเบิ่งทางพี่ครับฝั่งนี้เป็นเห็ดละโงกมีเห็ดละโงกเห็ดไข่ครับเข้ามาช่วงนี้เห็ดปวกคือสิบ่มีเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันเริ่มไหวแล้วนะเห็ดก็จะเริ่มไหวไปนิดจักหน่อยมื้อนี้มีเห็ดละโงกป๊าดเห็ดไข่ไหม
ส่วนเพิ่นมาอยู่เพิ่นบ่มา
จานบักใหญ่ทั้งพู้นตัวนี้เพิ่นขายถุงเท่าใดครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอ๋อหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทครับเห็ดละโงกผมก็เข้ามาแต่มื้อเห็ดปวกออกหลายๆมั้งครับ
มื้อนี้มีเห็ดไข่เด้อ
มีเห็ดไข่มีเห็ดละโงกละโงกเหลืองเด้อพี่น้องครับเพิ่นจะขายอยู่ที่โลละ
ลาดที่นางนี่ล่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยกับร้อยหนึ่ง
เห็ดไข่เพิ่นคืองามแต่ดอกอู้ยบักใหญ่เลยแหม
เออคิดว่าสิเอาอีก
เจ้าเฮ็ดจานเท่าใดหั่นเอื้อยนะ
ตัวนี้สองร้อย
อ๋อจูมก็สองร้อยบาทก็สองร้อยราคามันก็อยู่ประมาณนี้นะครับเห็ดไข่เพราะว่ามันแซ่บเอาไปปิ้งตำมันจะหอมๆนะดอกมันงามพร้อมครับพุ่นนะอื <laughs> เอาตัวมันงามโลดเนาะแม่เนาะ ตัวมันงามครับงามๆเด้อเห็ดไข่เพิ่นดอกมันใหญ่มันอันนั้น
ไปเอาละ
ดอกใหญ่ดอกแข็งเอาเพิ่นเอาแล้ว แม่ได้หยังมาขายครับมื้อนี้ มีหยังแหน่ทางนี้ของอีแม่ เห็ดไข่เห็ดเพาะคือกันบ่ครับ
เฮ็ดเพาะหนัง
อืม ยังมีอยู่เด้อครับเห็ดเพาะหนังบ้านเรา บ่ทันแก่บ่แม่นช่วงนี้ มันอยากรวมแหน่แล้วเนาะครับช่วงนี้เนาะ มีรวมอ่อนรวมแก่เด้อครับ ช่วงบางเห็ดปวกออกเนาะครับโอ้ยคักหลาย <laughs> แม่นแล้วครับตัวนั้นพอดีงาม เห็ดไข่เด้อครับช่วงนี้โอ้ตัวนี้หั่งต่อ เพิ่นคือได้มาแต่หัวปีแท้ ของป่าอาหารตามฤดูกาลช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ครับเป็นเห็ดไข่เด้อครับช่วงนี้หลาย
แม่นอยู่ให้ใส่
เห็ดไข่ออกมาหลายแหน่ มีฮอดต่อพร้อมอีแม่เราได้ต่อมานำหั่งหนึ่ง ของป่าครับทางนั้นเป็นหั่งต่อหั่งผึ้งหั่งต่อ ป่าเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางใน อ๋อเห็ดไข่ครับเห็ดไข่หลายเด้อทางนี้ตลาดลานดอกจาน
ดอกจานเห็ดไข่มี
ช่วงนี้เห็ดไข่ออกเยอะ พี่ครับมี
มีละบ่
ดอกบาน ดอกบานดอกตูมมีคือกันครับงามเด้อ
คิวมี ดอกคิวงามงามโอ้
เฮ็ดบ้านเฮาค่ะ
แม่น เห็ดเก็บนำบ้านเฮาบ่ครับป่าบ้านเฮาเนาะช่วงนี้เนาะกำลังออกเนาะครับ เพิ่นเฮ็ดธงเท่าใดครับเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
โอ้ดอกตูมๆนี่ร้อยเดียวเท่านั้นเด้อครับเนี่ย ตัวนั้นก็ร้อยหนึ่งรุ่นนั้นพอดีปิ้งตำ ตัวนี้แกงแกงก็แซ่บครับนี่กำลังอันนั้นเด้ กำลังพอดี ธงละร้อยเท่านั้นเด้อครับ มีหยังแหน่บุเดี๋ยวเราเลาะเข้ามาเบิ่งทีละข้างในพี่ครับ ของกินตามฤดูกาลบ้านเฮา ฝั่งนี้เห็ดเพาะเพาะหนัง ตัวนี้เป็นเพาะหนังนะครับ เพาะหนังแมงแคงข้อตัวใหญ่ๆ ก็ยังพอมีได้กินอยู่ครับ <laughs> แม่ได้
เอาโลละร้อย เฮ็ดพอฝ่ายโลละร้อยละร้อย
แม่เอาหยังกันได้เห็ดเพาะหยัง
ยายสะ แต่บ่ทันได้ ก็นางค่ะเด็ไม่ใหญ่แล้วซื้อมา
เพาะหนังบ่
ยายสะถ้าขายหรอก
โอ้ฝ่ายฝ่ายกับหนัง
บอลเดี๋ยวละเดี๋ยวพี่ไม่หา ไป
ตัวนี้หนังบ่ครับเนี่ย
ไปยายสะ
<laughs> เท่าใดนี่ครับโลเท่าใดตัวนี้หนังตัวนี้
สองร้อยค่ะนางดู
หนังโลละสองร้อยหนังล้วนเนาะ
อ่าอ่าอ่าเอาไป
หนังล้วนล้วน
หาอย่างอาซะ บ่บ่หาเจอเลยนี่
เอาไปปาดบ่ <laughs> มันยังอ่อนอยู่เลยพี่น้องยังอ่อนยัง
อ่อนค่ะอ่อน
ตัวแก่กับบ่หลายนะครับล้วนเนาะมันเป็นร่วมๆบ่ทันถึงขั้นว่าแก่เด้อครับยัง
แม่น โอเคฮะอ่อน
ยังเออยังพอดีกินอยู่ บ่ทันถึงขั้นว่าแข็งนั่นนะ สิเป็นถุงๆเลย ตอนนี้ร้านดอกจานขายอยู่ที่โลละสองร้อยนะครับเห็ดเพาะหนังล้วนเห็ดเพาะฝ้ายนี่อยู่ที่โลละร้อยครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน มีหลายทั้งพี่แมงจีรอจีปม ป๊าดจิโปมนะตัวงามๆช่วงนี้เพิ่นจะขายอยู่ที่ร้อยตัวร้อยสามสิบบาทประมาณนี้แม่นบ่ครับแม่ ร้อยตัวร้อยสามสิบเนาะช่วงนี้ครับ ผลมีหอยเดือมีอันนั้นพร้อมด้วยครับข้างหลังพุ่นนะ ของกินก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่แหละเห็ดเพาะ
หนักเจ๊ เจ๊ได้ไปเลย
เอาอันนี้บ่แม่เอาตัวล่างแล้วบ่
อันแจ๊กเวลาเอาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดพออัน
<laughs> เราหมัก <laughs>
เอาถือให้เรา
เอามาเดี๋ยวผมถือนะ
ได้หลายหมดโอ้ยหมดไปขายของ
หมดขายของเดี๋ยวซื้อสวยกันเลย
อันนี้เฮ็ดโปรไฟล์บ่
ฝ่ายเพื่อนล่าง
ไปจ้าไป
ล่างแล้วถุงเท่าใดก่อนครับ ล่างแล้ว
ละร้อยจ้า
ร้อยเดียวโลละหนึ่งร้อยบาท ล่างให้แล้วก็เพราะเอาตัวนี้ตัวเนี่ย เพราะว่า
ล้างแล้ว
เพิ่นล่างให้แล้วครับตัวนี้ ล่างให้แล้วเฮ็ดก็ยังอ่อน เป็นเฮ็ดฝ่ายนะครับเฮ็ดฝ่ายล่างแล้ว ร้อยหนึ่งพุ่นนะ
เฮ็ดบัวไก่บ่บอก
หลายอย่างอยู่ครับตลาดลานดอกจานช่วงนี้ก็จะมี เป็นอาหารเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลมันนะครับช่วงนี้จะเป็นแมงจีรอจิโปมด้วยพี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยเขาเอิ้นจิโปม ถ้าฝั่งลาวเขาจะเอิ้นจิรอนะครับมันขายอยู่ที่ประมาณร้อยตัวร้อยสามสิบถ้าตัวใหญ่ๆจังสิก็ประมาณร้อยตัวร้อยสี่สิบครับ อยู่ประมาณนี้แหละ กำลังมาหลายมันจิโปมจิรอครับช่วงนี้ ของแม่ร้อยเท่าใดครับตอนนี้
ร้อยสี่สิบจ้า
ร้อยตัวตัวร้อยสี่สิบมันตัวใหญ่เด้อครับตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวอ้วนเป็นตะมันครับ
มันละใส่ยาก มันมัน
อืมมันกำลังมันได้พี่น้องครับช่วงนี้ ร้อยตัวต่อร้อยสี่สิบมันตัวใหญ่
บกก็มีเด้อบักบกน้ำปูแช่เด้อค่ะ
มีบักกระบกนำ
ต่อบ่แม่
เป็นยังไงเนาะทางนี้หมานอยู่บ่ครับช่วงมังหันมีคนโทรมาหาบ่
มีอยู่เลย
<laughs> เขาขอบักหลาย
ไก่
<laughs> หลายแนวอยู่นะครับมี หมูป่าน่องงัว
ว่าออกกับนี่แหละ
ตัวนี้น่องงัวออกก่อน
จะได้ยัง นี่เด่น
มีหมูป่ามีน้องวัวโลเท่าใดครับ
สามร้อยจ้ะ
น่องงัวออกโลละ
หนึ่งร้อยโล
สามร้อยบาทเด้อครับ
เอาโลหนึ่งบ่แม่ อันนี้สมองนี่
มีสมองมี มีสมองงัวมีน่องงัวออก
เอาร้อยเจ็ดสิบ
ตัวนี้เป็นขายอยู่ที่โลละ ร้อยแปดสิบ
เอาอยู่บ่เอาถุงหนึ่งบ่
เป็นเห็ดหนังเห็ดหนังครับ
ถุงหนึ่งเนาะ มันร้อยเจ็ด
ฝั่งนี้มีหมูป่าน้องวัวคือเก่าครับมุมเก่าสมองงัว ตัวนี้เพิ่นล้างให้แล้วบ่เนี่ย
กับแปดสิบบาท
อ๋อล้างล้างแล้วโลละแปดสิบเท่านั้น เป็นเห็ดฝ้ายเนาะแม่เนาะ
โลละแปดสิบ
หนังปนฝ้าย โลละแปดสิบบาท สองถุงร้อยห้าสิบบาทก็พอเอาตัวเพิ่นล้างแล้วพี่ละ ตัวนี้เห็ด เห็ดฝ้ายบ่แม่
ปนกันจ้า
ปนกันคือกัน
จ้ามันอ่อนลูก
อืม
มันอ่อนเฮ็ดมาตลาดจ้ามัน
มันรวมกันเนาะครับเนาะ
มันหอมจ้า
แม่ขายโลจั่งใดมื้อนี้
โลแปดสิบจ้า
โลละแปดสิบ
จ้า
อืม
บ่จ้ามันมีปน
เป็นเห็ดรวมนะครับ โลละแปดสิบบาท ลานดอกจานถือว่า ราคาก็บ่แพง
ฝ่ายกับหนังปนกัน
อืม ราคานี่ก็ถือว่าพอซื้อเด้อครับ ล้างแล้วก็แปดสิบ
ของลาวของลาว
อืม
ของมาจากนอก
ของเมืองนอก
จ้า
ของพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อครับตัวนี้ เป็นเห็ดรวม เห็ดรวมครับ ยังอ่อนอยู่ดอก ยังใหม่ๆอ่อนๆอยู่ โลละแปดสิบบาท
อ่อนอยู่นี่เนาะ
<laughs> เอาอีกบ่แม่ <laughs> โลละแปดสิบเด้อเนี่ย เพิ่นขาย
ร้อยห้าสิบจ้า
สองกิโลร้อยห้าสิบบาท อืม
จ้า
ทางนี้มันยังอ่อนอยู่ครับ ของมาแต่ทางฝั่งลาวพู้นล่ะ แต่ว่ามันก็ยังอ่อน เป็นฝ้าย เป็นหนัง เป็นเห็ดรวมครับทาง ทางนี้เป็นหวายน้อย ของขายก็สิประมาณนี้เด้อครับช่วงนี้ ฝั่งนี้เห็ด เห็ดเพาะหนัง เพิ่นขายโลจั่งใดครับทางนี้
สองร้อยจ้า
โลละสองร้อยบาท ราคาอยู่ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้มันก็ถือว่าถูกกว่าแต่ก่อนหลายแล้วล่ะ ช่วงก่อนๆยังอยู่โลละสามร้อยนะ สามร้อยกว่าบาท เอิ้ดแม่เฒ่าเรามาเหมาเห็ดเพาะอีหลีตัวมัน ถือเห็ดอยู่ก่อนครับ เอาอีกจักโลละแม่
สองร้อยแปด
อืม อ๋อ
ร้อยสิบหก
โลหนึ่งบ่แม่น อ๋อ
ร้อยสิบหกบอกมันโอนเงินมา
เรามาเหมาเห็ดเพาะ พู้น พู้นทางพู้นก็เห็ดเพาะเต็มมือเลย ช่วงนี้เห็ดอันนี้เด้อครับพี่น้องครับ เห็ดอันนี้มันจะหลาย เห็ดเพาะฝ้ายเพาะอันนี้นะ แล้วก็เป็นเห็ดข่า ไอ้ เห็ดไข่นี่ครับเนี่ย งามงามเห็ดเพิ่นแหม ช่วงนี้เห็ดไข่เข้ามาหลายเด้อครับ ลานดอกจานเขมราฐ เลาะเข้ามาเบิ่งได้ครับ เลาะเข้ามาชมเบิ่ง มีเห็ดเพาะ เห็ดไข่ เห็ดเพาะก็ยังพอมีอยู่เด้อครับ ทางลานดอกจานเขมราฐช่วงนี้ เห็ดเพาะหนังของแม่เราเป็นเห็ดเพาะ เพาะหนังนะครับทางนี้ มื้อนี้แอดมินมาหิ้ว หิ้วให้เพิ่น หิ้วของช่วยเพิ่น
หวกด้วยค่ะ
เพิ่นเฮ็ดกล่องเท่าใดครับฮวก
มีร้อยก็ห้าสิบค่ะ
มีหนึ่งร้อยกับห้าสิบ ถ้าเราขายเป็นกิโลกิโลเท่าใดครับตอน
โลละสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม โลละสองร้อยเจ็ดสิบบาท ฮวกนะ
ได้เห็ดได้ยายห้าสิบบาท
เห็ดขอน
เห็ดคอนเห็ดคอนรวม
เห็ดขอนอ่อนๆ มีเห็ดขอนมี
ต้นละสองห้าล่างแล้ว
เพิ่นมาเหมาเห็ดเหมาเห็ด เป็นจั่งใดน้อทางนี้ปลาโขงนะครับร้านปลาแม่น้ำโขง มื้อนี้ลูกค้าคือเป็นซี่เงียบๆเนาะครับฝนตกบ่มื้อนี้
เงียบเงียบเงียบหลายมื้อแล้ว เงียบสองมื้อสามมื้อ
<laughs> อากาศดีแม่นบ่อากาศดีหลาย เพิ่นก็นอนบ่ตื่นนำตลาดไอ้ตลาดนัดก็คือกันเดะ
เงียบบ่
โอ้เงียบเลยครับ ผมว่าเขาเจ้าดำนาบ่ผมว่าเนาะ
หรือว่าเห็ดปวกเซาออกมันเลยเซาครึกครื้น
อืมแม่น <laughs> เพิ่นดำนาบ่จักผมว่า อ๋อเฮ็ดละโงก ละโงกขาวละโงกเหลือง เลือกได้เลือกได้ หึ
จานละร้อย
เห็ดไข่บ่แม่
ถือใจเจ้า
โอ้แฮ่งคักตัวตัวนี้จานละร้อย จานใหญ่ๆ
แม่นความเจ้า สุดยอด ร้อยเดียวแม่
เอาไปปิ้งตำอีกบ่ <laughs> ตัวตัวตำมื้อคืนก็ยังกินทันเบิดอยู่ <laughs> หลายอยู่เด้อครับพี่จานละหนึ่งร้อยบาทนะ คันบ่ทันได้กินเพิ่นก็สิซื้ออีกอยู่ ทางนี้ก็เป็นเห็ดเผาะครับ หลายอยู่เด้อพี่น้องพุ่นนะ ร้านดอกจานเห็ดเผาะเห็ดไข่เด้อครับช่วงนี้หลายอยู่ บรรยากาศก็จะบ่ค่อยคึกคักปานใดดอกเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงดำไร่ดำนานำนะ ที่เห็ดไข่เพิ่น มีเห็ดไข่มีหอยเดือ ของแห้งปลาแห้งเขียดแห้ง อันนั้นเห็ดไป
ไป เดี๋ยวอีกอยู่บ่
พอแล้ว
ข้อยเอิ้นนำอยู่เพิ่นก็ยังไปหยุดอยู่นำเขา
เห็ดไฟมาใหม่ๆเข้ามื้อนี้ มาแต่โคกบางหันบ่ครับ <laughs> เพิ่นได้เก็บมาใหม่ๆเลย
มาเดี๋ยวนี้เด้หั่น มาเดี๋ยวนี้เก็บมาเดี๋ยวนี้
อืม ออกจากป่าออกจากโคกมาใหม่ๆเลยตัวนี้ ใหม่ๆยังสิขายโลจั่งใดครับ ห้าสิบเท่านั้น <laughs> แพงถือตัวแม่ได้เอาอีกอยู่ ใหม่ๆเลย โลละห้าสิบ เพิ่นฮอดได้เก็บมาขึ้นจากโคกมาใหม่ๆเลย ซุมเราไปได้คือมีแต่เท่าใดแปดสิบกับเท่าใดกับร้อยพู้นบ่ อยู่นี่มาใหม่ๆเฮ็ดใหม่ๆเด้อครับตัวนี้ เห็ดไฟใหม่ๆโจกออกมาจากดินใหม่ๆโลละห้าสิบเท่านั้นทั้งนี้ เพิ่นเอาจักโลเห็ดพอแล้วบ่
เอาไว้ให้กินเอา อีแม่อีแม่มักกิน
หึ คันมันอ่อนมันก็โอเคอยู่มันก็แซ่บอยู่ เพิ่นคือเฮ็ดดีแต่ทางนี้แมงแคงแมง จักจั่น นางจักจั่นครับแมงแคงหยังนี่
ลูกค้าจนได้ใส่ถุง
แมงแคงคอ แมงแคงคอนางจักจั่นแม่เป่ง ไป เลาะออกมาแล้วครับที่นี่เพราะว่ามันมีแต่เห็ดไข่แหมเห็ดไข่กับเห็ดเผาะ ของป่าอาหารตามฤดูกาลก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเห็ดละโงกก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยหลายปานใดนะ
เอาผู้เอาแต่สิอุบเนาะ เอาว่า เอาว่าจะเคยมา
บรรยากาศตลาดลานดอกจานมื้อนี้ก็เป็นเงียบๆจักหน่อยครับ แต่ว่าก็ยังพอมี
เห็นอยู่มื้อเช้า
ของกินยังพอมีของขายอยู่ เป็นตามฤดูกาล มาหิ้วของซอยแม่ยายครับพุ่นนะ เพิ่นมาเหมาเห็ดเผาะไหม ด่านก็จะบ่ค่อยคึกคักครับบ่คือวันจันทร์นะถ้าเป็นวันจันทร์นั้น เอ้า แม่ป้า <laughs> ไปกลับแล้วครับพี่น้องครับได้หลายแนวอยู่บ่แม่นได้หลายแนวไหมได้หลายถุงอยู่ มาหิ้วให้แม่เฒ่าเพิ่น อู้นผลละยางลัดไปทางพุ่นแล้วครับเพิ่นได้แต่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะมันสิมีเห็ดเผาะนะครับอยู่นี่มีเห็ดเผาะแล้วก็ เห็ดไอ้เห็ดไข่เห็ดตะไคร้นะครับเห็ดตะไคร้ ตะวันออกสุดเขตแดนสยามอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับช่วงที่ผมมาถ่ายช่วงนั้นเนาะโอ้เห็ดปวกหลายครับพี่เพิ่นย้ายออกมาขายฮอดแถวพี่นะครับ เต็มหมดนี่เต็มลานเต็ม บริเวณนี้มีแต่เห็ดมื้อนั้น หลายแฮงครับ แต่มื้อนี้บ่ค่อยหลายบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีเห็ดครับมันก็ตามฤดูกาลมันนะครับอีกจักหน่อยครับเห็ดซัมเมอร์ปีแล้วมันจะออกเพราะว่าฝนมันมันฮอดแต่ตกเนาะ ช่วงอาทิตย์ก่อนๆน่ะมัน แบบมันแดดนะครับมันแห้งมันอันนั้นฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเห็ดก็บ่ออก แต่ว่าเห็ดเผาะนี่มันหั้นมีอยู่ มันมาเรื่อยๆนะครับเห็ดเผาะ <laughs> เพิ่นมาเหมา เพิ่นมาเหมาฝ้าย <laughs>
ผู้คนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้าน
เอาครับพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศตลาดท่าด่านลานดอกจานอำเภอเขมราฐมื้อนี้ครับเห็ดก็บ่ค่อยหลายปานใด มีแต่เห็ดเผาะ กับเห็ดไข่ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี มา อี พี หน้ามาเลาะนำกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ